ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณเฟิร์มเซรั่ม ปลูกผมปลูกหนวด ต้องเฟิร์มเซรั่ม add ไลน์ แอดเฟิร์มครับ ตอนนี้พี่ปาอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับพี่ปา
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับผมนะฮะขอบพระคุณมากที่โทรมาเล่าในรายการนะครับ
ค่ะ
นะครับ พร้อมไหม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าพี่ปลามาเล่าครั้งแรกนะฮะ
<clears throat>
อาจจะติดติดขัดยังไงอย่าว่ากัน ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่ใช่ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ได้ครับ เอ่อ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ เกิดขึ้นที่ภาคใต้นี่แหละ
ค่ะ
ตั้งชื่อเรื่องว่า
ค่ะ
ริษยาศาสตร์คุณไสย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ่าก่อนอื่นขอสวัสดีคุณพี่นัทนะคะ แล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณผู้ฟังรายการคืนเผาผีด้วย
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องโดยตรงของพี่ป้าเลยอะนะคะ ที่เกิดขึ้นกับพี่ปาเอง
ครับ
คือพี่ปาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะนะคะ แล้วก็อาชีพก็คือเปิดร้านเสริมสวย
อือฮึ อืม
และอ่าหลังจากนั้นพี่ปาก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งรับราชการบอกได้ไหมคะว่าตำว่าอาชีพอะไร
เอ่อ ไม่เป็นไรดีกว่า
ค่ะ ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งรับราชการขอตั้งชื่อว่าพี่โมนะคะ
อือฮึ
วันหนึ่งก็พี่ปอก็ทำงานอยู่ณจุดจุดหนึ่งอะค่ะ แล้วก็วันนั้น ซึ่งเป็นวันที่พี่มอไม่ได้เข้าเวรแต่ว่าจุดจุดของพี่มออ่ะเขาได้มีการจับกัญชาได้หนึ่งร้อยกิโล
อืม
แต่ว่าหัวหน้าของพี่มออ่ะให้เจ้าของกัญชามาเคลียร์กับพี่มอ ซึ่งพี่มอไม่ได้ไม่ได้เข้าเวรด้วยณวันนั้น แต่อ่าพอมีการมาไกล่เกลี่ยกัน พี่มอก็ไม่รับที่จะไกล่เกลี่ยตรงนี้ ต้องการที่จะดำเนินคดี
อืม
ไปตามกฎหมายนะคะ เสร็จพอหลังจากนั้นก็ในคืนวันเดียวกันนั้น ก็เขาได้มีการประชุมหารือกันในจุดที่พี่มอทำงานน่ะนะคะ แล้วเสร็จก็คือมันไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ คุยกันไม่ลงตัว พี่มอก็เลยได้ยิงทีวีที่ป้อมตรงนั้นทางเสียหาย
อืม
แล้วพอเช้าขึ้นมาก็พี่มอก็ได้โทรหาพี่ปาว่าให้ซื้อทีวีมาคืนที่ป้อม พอรุ่งเช้าพี่ปาซื้อไปคืนปุ๊บ
ครับ
พี่ปาก็ได้เจอหัวหน้าของพี่มอ แล้วหัวหน้าของพี่มอก็ได้สอบถามพี่ปาว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หลังจากนั้นพี่มอก็พาพี่ปากลับบ้าน พอกลับบ้านปุ๊บ ตกเย็นของวันนั้น พี่มอได้ไปกินเหล้ากับเพื่อนซึ่งต่างตำบล
เออ
แล้วก็พี่มอก็ได้หายตัวไปเลย
ครับ
โดยที่ว่าไม่มีใครติดต่อได้อีกเลยอะค่ะ
อืม
แล้วในขณะที่ว่าเขากำลังค้นหาตัวพี่มอกำลังแบบคือ หาหาไม่เจอคือติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้อะค่ะ ก็เลยมีอยู่คืนหนึ่งพี่ปาได้ฝันว่า มันไม่เชิงว่าฝันนะนะคะ มันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วเหมือนมีอะไรอะมาไต่อยู่ที่เท้าพี่ปา
อืม
ครั้งที่หนึ่งพี่ปาก็เอาเท้าสองข้างมาขยี้กัน ครั้งที่สองก็เหมือนเดิม พอครั้งที่สามพี่ปาเริ่มรำคาญก็เลยเอาขาทั้งสองข้างอะมาสีกัน แล้วเสร็จพี่ปาก็ลุกขึ้นมาดูว่ามันคืออะไร
ครับ
แล้วภาพที่พี่ปาเห็นตรงหน้าก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ปลายเท้าพี่ปา ซึ่งหน้าเนี่ยพองอืดจนจำไม่ได้
อืม
แต่พี่ปาจำได้ว่าเขาใส่เสื้อโปโลสีดำนุ่งกางเกงยีนสีนุ่งกางเกงยีนสีออกน้ำเงินอะนะคะ
ครับ
แล้วก็มีผ้าขาวม้าคาดพุง ทีนี้พี่ปาก็ด้วยความตกใจก็เลยเอาผ้าคลุมโปงเลยค่ะ พอหลังจากนั้นพี่ปาก็เลยว่าลองแง้มผ้าดูซิว่าไปหรือยัง
อืม
แล้วภาพที่เจอตรงหน้าก็คือว่าร่างของร่างนั้นนะคะมาคล่อมอยู่บนตัวพี่ปา
อุ๊ย
แล้วหน้าพี่ปากับหน้าเขาเนี่ยห่างกันประมาณคืบนึงได้
ครับ
พี่ปาก็เลยกรี๊ดและรีบเอาผ้าคลุมโปงโดยทันที
อืม
แล้วพอหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็คือว่าในในในทางของการสืบคดีมันก็ยังเป็นไป แต่ว่าก็ยังไม่มีใครทราบนะคะว่าพี่โมได้หายไปไหน แล้วก็มีอยู่มาวันหนึ่งอ่าในพื้นที่มีชาวสวนยางอะค่ะเขากรีดยางอยู่ใกล้กับบึงแม่น้ำแล้วเขาได้เจอศพซึ่งลอยขึ้นมา แล้วศพที่ลอยขึ้นมาเนี่ยโดนมัดมือมัดเท้า
อืม
แล้วตรงที่ขมับเนี่ยมันมีรอยกระสุนปืน แล้วลูกกระตามันหลุดออกมา
ครับ
เสร็จอ่าโดยโดยตรงเนี้ยเขาก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครอะนะคะ เพราะมันไม่มีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงได้เลยว่าเป็นใคร ก็เลยกลายเป็นศพนิรนาม ซึ่งก็ให้ทางมูลนิธิเอาไปฝัง พออยู่มาอีกสักพักหนึ่งก็ได้มาเจอรถโดนเผานั่งยางอยู่ในป่ายาง ซึ่งมันต่างตำบลกันกับที่พบศพอะค่ะ
อือฮึ
พอหลังจากนั้นเขาก็เลยแบบปะติดปะต่อเรื่องอะค่ะ ว่าศพนิรนามกับรถนี้มันคล้ายคลึงกันกับรถของพี่มอ แล้วก็พี่มอก็ได้หายไป เขาก็เลยได้ขุดร่างที่ว่าเป็นศพนิรนามอะค่ะ ขึ้นมาเพื่อชันสูตร แล้วทราบไหมคะว่าศพที่ขุดขึ้นมา เสื้อผ้าที่เขาใส่อ่ะ ก็คือเสื้อโปโลสีน้ำสีดำแล้วก็กางเกงยีน
อืม
แล้วมีผ้าขาวม้าคาดพุงด้วย
ครับ
อันนั้นก็คือจบไปในครั้งแรก แล้วในระหว่างที่สืบคดีอยู่นะคะ พี่ปาก็ได้มีการฝันอีก มันก็เป็นอาการกึ่งหลับกึ่งตื่นอีกอะค่ะ ฝันว่าพี่โมเนี่ยมาหาพี่ปา แล้วมาบอกพี่ปาว่าใครเป็นคนฆ่าเขา
อืม
แล้วพี่มอก็บอกว่าให้พี่ปาลุกขึ้นจดนะ เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวพี่ปาตื่นขึ้นมาแล้วพี่ปาจะจำไม่ได้ แล้วพี่ปาบอกว่าพี่ปาจำได้แกก็บอกชื่อนามสกุลและบอกให้พี่ปาไปบอกอ่าคนที่ทำคดีอะนะคะ ว่าคนนี้ฆ่าเขา แต่ว่าในตัวของพี่ปานี่ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ เพราะหนึ่งพี่ปาไม่มีหลักฐานเลย แล้วจะให้พี่ปาไปบอกว่าผีมาบอกใครเขาจะเชื่อ
อืม
แต่ว่าในในเรื่องอ่าคดีตรงนั้นน่ะ คือเขาสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องชู้สาว
ครับ
แล้วในจุดที่ว่าพบศพอะค่ะ เขามีอุปกรณ์เสริมสวยไปทิ้งไว้บริเวณปากบ่อ เพื่อที่จะให้คดีเนี่ยมันโยงมาถึงในเรื่องชู้สาวได้มากที่สุด
อืม
แล้ว
อืม
แล้วหลักฐานตรงนั้นอะคือให้เชื่อมมาที่พี่ปา เพราะพี่ปาเปิดร้านเสริมสวย
ครับ
แล้วอุปกรณ์เสริมสวยก็ไปตกอยู่ตรงนั้น แล้วก็หลังจากนั้นตรงที่ในการสืบคดีอยู่อะไรอยู่ แล้วก็งานศพก็ได้จัดไปด้วย แล้วก่อนที่จะเผาศพ พี่มอก็ได้มาหาพี่ปาอีกครั้ง แล้วแกก็มาบอกพี่ปาว่า พี่ต้องจากเธอไปในไกลที่ที่ไกลแสนไกลแล้วนะ หลังจากนี้เราจะไม่ได้เจอกัน ขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีด้วย แต่ให้เธอรู้ว่าพี่รักเธอมาก
ครับ
แต่ในส่วนของคดีเนี่ย มันก็จบแบบไม่ลงตัวตรงที่ว่าตัดเรื่องชู้สาวออกไปแล้ว แต่คือในส่วนของคนฆ่า ก็แบ็คก็ใหญ่พอ ในส่วนของพี่มอแบ็คก็ใหญ่พอ ก็เลยมันจบแบบคลุมเครือค่ะ
อืม
แต่คดีมันก็ต้องจบไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้เลย แล้วพอหลังจากนั้น พี่ปาก็ได้ย้ายร้านเสริมสวยมาอยู่อีกพื้นที่ที่หนึ่ง แล้วได้มารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำความรู้จักกับพี่ปาโดยการเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก แล้วพี่ปาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่พอมาดูโปรไฟล์แล้วก็คือว่าเขาอ่ะก็ได้รู้จักกับเพื่อนพี่ปาคนหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับพี่ปา พี่ปาก็เลยรับ แล้วพอพี่ปาไปเปิดร้านเสริมสวยอยู่ณพื้นที่นั้น เขาก็ได้เข้ามากลายเป็น อ่าลูกค้า
อืม
แล้วก็คือเกิดความสนิทกันอะไรกันไปมาหาสู่กันนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วพออยู่มาวันหนึ่งอะค่ะ เขามาคุยกับพี่ปาว่าเขาอะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งต้องออกจากที่ทำงาน แล้วตอนเนี้ยไม่มีที่จะอยู่
อืม
กำลังหาที่อยู่ และพี่ปาก็เลยบอกว่ามาเช่าร่วมกับพี่ปาไหม เพราะพี่ปาทำงานอยู่ข้างล่าง ข้างบนอ่ะมันว่าง เพราะพี่ปาไม่ได้พักอยู่ที่ที่ที่ทำงานนะคะ
ครับ
แล้วเสร็จเขาก็ย้ายมาอยู่ ย้ายมาอยู่ปุ๊บ อ่า ในระหว่างที่เขามาอยู่อ่ะ พี่ปาก็ได้ได้งานเสริมขึ้นมาคือไปทำงานในบ่อน พอไปทำงานในบ่อนปุ๊บ พี่ปาก็ค่อยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเปิดร้านละ พอไม่ค่อยมีเวลามาเปิดร้านคือนานๆจะมาครั้ง พอมาที่ร้านปุ๊บ พี่ปามาเช็คนู่นนี่นั่นก็คือของมันหาย ของมันหายแล้วพี่ปาก็เลย โทรศัพท์เรียกเพื่อนนะคะเพื่อนซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่พี่ปาเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยมาคุยกัน
อืม
ว่าเนี่ยของหายนะอะไรนะพี่ปาสงสัยว่าเออผู้หญิงคนนี้พี่ปาขอใช้ชื่อว่าทอแล้วกันนะคะ
ครับ
พี่ปาก็มีความสงสัยว่าจะเป็นทอหรือเปล่าที่ขโมยอะไรประมาณเนี้ย เสร็จ พี่ปาไม่รู้ว่าลูกสาวของเขาอ่ะนอนอยู่ชั้นบนซึ่งได้ยินที่ ในเรื่องที่พี่ปาสนทนากันกับเพื่อน เขาก็เลยโทรไปฟ้องทอว่าเนี่ยพี่ปาหาว่าเขาขโมยอะไรประมาณเนี้ยแล้วทอก็ได้โทรศัพท์มาหาพี่ปาว่าเออแบบก็มีปากเสียงกันน่ะนะคะ
อืม
แล้วเสร็จพี่ปาก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่ให้เธออยู่แล้วนะ เธอออกไปจากร้านฉันเลยแล้วก็มีการตกลงกันว่าเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะเข้ามาขนของ พอหลังจากนั้นตกตอนเย็นเขาก็ จะมาขนของพี่ปากับเพื่อนก็เลยนัดกันว่าไปเจอกันที่ร้านพี่ปา แต่ในขณะที่คุยโทรศัพท์กันน่ะหูพี่ปากลับได้ยินว่าให้ไปเจอที่บ้านเพื่อนพี่ปา แต่เพื่อนพี่ปาไปรอพี่ปาอยู่ที่ร้าน
อืม
พอแกไปถึงปุ๊บ ก็มีพวกวัยรุ่นนะคะประมาณ สามสี่สิบ คนได้มาจอดรถออยู่หน้าร้านพี่ปา แล้วในความเข้าใจของเพื่อนพี่ปาก็คิดว่าเด็กวัยรุ่นอะมาซิ่งรถกัน ก็เลยด่าเด็กคนนั้นไปว่า มาซิ่งรถกันอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับหรอกพ่อแม่ก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
ครับ
แต่มีเด็กคนนึงพูดบอกมาว่าไม่ได้มาซิ่งรถ พี่ทออ่ะให้มาจับเจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ยไปลุมโทรม
อุ๊ย
ค่ะ แล้วเสร็จเพื่อนพี่ปาก็เลยบอกว่า เอ่ออย่ามายุ่งกับเจ้าของร้านที่รู้ไหมแล้วเจ้าของเนี้ยแกก็ว่าไปอะไรประมาณเนี้ยจนเคลียร์เสร็จแล้วแกก็โทรหาพี่ปาถามพี่ปาว่าอยู่ไหนแล้วพี่ปาก็บอกว่าเอ้าก็พี่ให้มารออยู่บ้านพี่แล้วพี่อ่ะอยู่ไหน แกก็บอกว่าเออถ้างั้นมึงมาร้านได้เลย แล้วแกก็เลยเล่าเรื่องเด็กวัยรุ่นนั้นอ่ะให้พี่ปาฟัง
อืม
ประจวบกับทอก็มาพอดี พี่ปาก็ไขกุญแจร้านแล้วก็ให้เขาเข้าไปขนของในร้าน ก็ในระหว่างที่ขนของอ่ะ พี่ปาก็ได้พาลูกไปด้วยแล้วพี่ปาก็ได้จอดรถอยู่หน้าร้านแล้วก็เอากระจกลงอะค่ะเพราะว่าลูกนั่งอยู่ในรถแล้วก็เพื่อนพี่ปาก็อยู่ด้วย
ครับ
ในระหว่างนั้นมีผู้ชายคนหนึ่ง ถือห่อผ้าขาวมา แล้วก็เดินตรงมาที่รถพี่ปาเพื่อที่จะเอาห่อผ้าขาวนะไปวางในรถของพี่ปา แต่ สักพัก พี่ปาก็หันไปเห็นพอหันไปเห็นปุ๊บพี่ปาก็โวยวายว่าทำอะไรอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็เลยอ้างว่าอุ้ยผมจำรถผิดคันครับ เขาก็เลยเอาห่อผ้านั้นไปไว้ในรถอีกคันหนึ่ง เสร็จ พอเวลาผ่านไปได้สัก สิบ นาที ยี่สิบ นาที พี่ปาก็เริ่มแบบมีอาการปวดหัว ปวดหัวมาก ปวดหัวจนทนไม่ไหว สักพักก็อ้วก อ้วก อ้วก อ้วกใหญ่เลยอะค่ะ
อา
แล้วเพื่อนพี่ปาก็บอกว่าอะไร เมื่อกี้ยังดี ๆ อยู่เลย แล้วตอนนี้เป็นอะไรขึ้นมา แกก็เห็นอาการผิดปกติของพี่ปาปุ๊บ อ่า แกก็ได้โทรไปหาทวด ทวดซึ่งเป็น ถ้าว่าภาษากรุงเทพก็คือหมอธรรม อะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งเป็นทวดที่พวกเรานับถือ
อือฮึ
แกก็โทรไปปุ๊บ ทวดก็บอกว่าให้บอกไอ้ปาให้ตั้งสติ แล้วก็พยายามสวดมนต์ให้ตั้งสติ ให้มีสติ แล้วเดี๋ยวพอกลับบ้านไปอะ ให้กินน้ำมนต์ แล้วก็เอาน้ำมนต์อะผสมน้ำอาบ แล้วก็กินยา แล้วก็นอนเสีย แล้วพรุ่งนี้เช้าอะให้มาหาแก
ครับ
พอรุ่งเช้าพี่ปาก็นัดกับเพื่อน ๆ ไปเจอกันที่บ้านทวด พอไปนั่งอยู่ต่อหน้าทวดปุ๊บ สักพักพี่ปาก็มีความรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรมาแทงอยู่ที่ต้นขาด้านขวาอะค่ะ
อืม
ซึ่งมันเจ็บมาก นึกสภาพถึงหมาโดนรถชนขาลากอะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเจ็บ พอสักพักพี่ปาก็ไปเจ็บที่หัวอีก พอไปเจ็บที่หัว สักแป๊บ เพื่อน ๆ ก็เห็นทวดอะค่ะ แกมีอาการผงะเหมือนจะหงายหลัง แต่ก็ไม่หงายหลัง แล้วทวดก็เอ่ยคำพูดขึ้นมาว่า "จะเล่นกันให้ถึงตายเลยเหรอ?"
อืม
แล้วเสร็จทวดก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งไปว่าจ้างหมออิสลามอะนะคะ ซึ่งทำเป็นรูปหุ่น แล้วก็เอาเข็มเนี่ยแทง แทงที่ขา แทงที่หัว
อืม
แล้วก็กำลังจะแทงที่หัวใจเพื่อให้ไอ้ปามันตาย
โอ้โฮ อ้อ
ซึ่งมันตรงกับตอนที่ทวดผงะอะค่ะ คือทวดแกบอกว่าแกก็ปัดสุดแรงเลยเพื่อไม่ให้เข็มอะไปแทง
อ้อ
แล้วพี่ปาก็จะเป็นอาการอยู่แบบเนี้ยค่ะ มาเป็นปี ๆ เลย
ครับ
แล้ว เมื่อเขาทำหมออิสลาม ใช่ไหมคะ อาการที่พี่ปาจะหนักที่สุดเลย ก็คือคืนวันพฤหัสที่จะรุ่งเช้าขึ้นวันศุกร์ แล้วก็ทุกครั้งที่มีอาการ คืออาเจียนออกมาเป็นเลือดสด ๆ เป็นถุงเลยอะค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็จะเจ็บตามตัวที่เราโดนเข็มแทง
ครับ
แล้วทวดบอกว่า สาเหตุที่เขาทำพี่ปาได้แน่นเลยอะ ก็คือว่าพี่ปาเคยเอาบัตรประชา สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านไปวางไว้ในเก๊ะที่โต๊ะที่ทำงานที่ร้านน่ะค่ะ แล้วเขาอะก็ขโมยอันนั้นไป แล้วก็เลยไปให้เขาทำ
อืม
แล้วเขาก็ได้วันเดือนปีเกิดนู่นนี่นั่นเราครบหมด
ครับ
แล้วด้วยความที่พี่ปาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่ก็ไม่เคยลบหลู่ แต่ก็คืออยากเห็นอะไรประมาณเนี้ย แล้วพี่ปาก็ได้ไปหาหมอด้วยนะคะ หาหมอว่าเราอะเป็นวัณโรคหรือเปล่า เพราะว่าเราอาเจียนออกมาเป็นเลือด แต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร ปกติดีทุกอย่าง แต่เราออกอาเจียนออกมาเป็นเลือดเป็นถุงๆอะค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมาก แล้วจะมีอาการอยู่แบบเนี้ยค่ะ เรื่อยๆ แล้วในขณะที่ทวดรักษาพี่ปาอยู่เนี่ย ทวดก็ได้เอาผ้าถุงอะค่ะ ผ้าถุงซึ่งเปิดใหม่จากถุงเลยนะ
อือฮึ
แล้วเอามาพับเป็นตัวคนแทนตัวพี่ปา แล้วมันจะมีอวัยวะครบทั้งสามสิบสองเลยอะค่ะ
ครับ
แต่ในขณะที่รักษาพี่ปา คุณนัทเชื่อไหมคะว่าผ้าถุงผืนเดียวเนี่ย มันหนักมากเลย มันหนักแบบแทบจะยกไม่ขึ้นนะคะในช่วงที่พี่ปาโดนใหม่ๆอ่ะ
อืม อืม
แต่พอรักษาไปรักษาไปผ้าผืนนั้นก็ค่อยเบาขึ้น เบาขึ้น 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 ซึ่งคือเราเอามาขยับแล้วข้างในมันไม่มีอะไรเลยนะคะ คือมันก็เป็นผ้าอย่างเดียวเลยอะ เสร็จพอรักษาเริ่มดีขึ้นดีขึ้น
อืม
มันก็จะเบาขึ้น เบาขึ้น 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 จนพี่ปาก็หาย คือในการที่หายนี่มันก็ไม่ได้ถึงกับปกติอะนะคะ แต่ว่าคือมันดีขึ้นกว่าณตอนนั้นที่เราเป็นอยู่
ครับ
แล้วในจุดที่พี่ปาโดนแบบเนี้ย คุณนัทรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร
อะไรครับ
ผู้หญิงคนเนี้ยเคยแอบชอบพี่มออะค่ะ
อ้อ
แล้วก็คือเขาอะมีความคาดหวังว่าจะต้องได้พี่มอมาเป็นสามี
ครับ
แต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งก็มารู้ว่าพี่มอมาคบกับพี่ปา แล้วพี่ปาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงแบบคล้ายๆว่ามาตัดทางเดินของเขาอะ
อืม
เพราะว่าพี่มออะเขาก็บ้านเขาก็มีฐานะ คือก็คือถ้ามีถ้าคนอยู่ด้วยก็คือไม่ลำบากอะค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเกิดความแค้นพี่ปาโดยที่พี่ปาไม่รู้ตัวเลย
อืม
อันนี้เรื่องเนี้ยคือมีเพื่อนพี่ปามาบอกทีหลัง
ครับ
ว่าเพราะด้วยสาเหตุเนี้ยเขาก็เลยทำยังไงก็ได้ที่จะเข้ามาใกล้ตัวพี่ปาให้ได้มากที่สุด
อ้อ ครับ
โดยที่เราไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันมาจากอะไร เพราะคนเราถ้าแค่มีเรื่องกันแค่นั้น มันก็คงจะไม่คิดที่จะทำกันให้ถึงตายใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่ว่าในความแค้นของเขาอ่ะ คือเรามาแย่งสิ่งที่เขาต้องการ
โอ้โฮ เขาอาฆาตมากเลยอะครับ เออ
ใช่ค่ะ
ครับ
คือชนิดที่เล่นเอาถึงตายเลยอะค่ะ เพราะว่า
อืม
ถ้าแต่ถามว่า อ่า พี่โมก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ว่าในความแค้นของเขาอะ มันก็ยังไม่หมด
อืม ครับ
ก็เรื่องมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ อา เรื่องทั้งหมดประมาณนี้เนาะพี่ปา
ค่ะ
ทีนี้ผม ผม ผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งเนี่ย ต้อง ก่อนก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียพี่มอด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ๆ ไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ อันไหนตอบได้ตอบนะครับ แต่ถ้าอันไหนตอบไม่ได้พี่บอกผมได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไป สาเหตุ เอ่อ ของการเสียชีวิตของพี่มออะครับ ไม่รู้ว่าคดีอันนี้จบหรือยังเอ่ย
ก็คือจบไปแล้วอะค่ะ ก็คือโดนฆาตกรรม เพราะว่าพอ พอเขาปะติดปะต่อเรื่องอะค่ะ เขาก็เลยนำศพนิรนามที่เจอเนี่ยค่ะ เอามาชันสูตร ก็ปรากฏว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของพี่มออะค่ะ แล้วมันประจวบกับรถที่โดนเผา ก็คือรถพี่มอด้วย
อ๋อ แต่พยายาม เขาพยายามจะสร้างหลักฐานให้เป็นเหมือนกับเบี่ยงเบนไป เป็นการเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะเขาว่า เอ่อ พี่ปาอะเป็น เป็นแม่ม่าย ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีใครมาแบบประมาณว่าติดพัน อะไรประมาณเนี้ย แต่ในความโชคดีของพี่ปาตรงที่ว่า ณ คืนที่พี่มอหายไปอะค่ะ พี่มอไม่มีการติดต่อพี่ปาเลย
อืม
แต่ถ้า แต่ถ้าพี่มอติดต่อเข้ามาเนี่ย พี่ปาก็อาจจะแบบ โอ้โฮ ต้องเป็นแพะในเรื่องนี้แน่ ๆ เลย
แล้วพี่ พี่ปาคิดว่าทำไมถึง ถึงจะต้องฆาตกรรมด้วยอะครับ
ทำไมถึงฆาตกรรม ก็เพราะว่า ก็เหมือน เขาเรียกอะไรอะ ปลาตัวเดียวคือทำให้เน่าไปหมด คือตรงที่แกไม่รับ ไม่รับที่จะเคลียร์ไงคะ
อ๋อ
เพราะอาการที่รับเคลียร์นั่นคือผลประโยชน์ที่จะได้รับ แล้วแกคนเดียวที่แบบค้านสุด สุดโต่งเลยอะค่ะว่า ไม่รับเคลียร์ขอให้ดำเนินไปตามตรงจุดนั้น แล้วพี่ปาก็ไม่ทราบว่าด้วยเจตนาอะไรที่แกไม่ได้เข้าเวร ณ วันนั้น แต่เขาเลือกที่จะให้ไปเคลียร์กับแกอะค่ะ
อืม โอเค อันนั้นเข้า ถ้างั้นเข้าใจ พี่มอเป็นคนตรงฉิน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ?
เพราะว่าคือด้วยกับว่าที่บ้านแกก็มีฐานะอยู่แล้วด้วย แล้วแกก็ตั้งปณิธานเลยว่า ถ้าแกมาทำงานตรงจุดเนี้ย คือแกก็จะทำไปตามหน้าที่
อืม โอเค เอ่อ สิ่งหนึ่งที่พี่ทอแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย หลังจากที่พี่มอเสียแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็ยังตามอาฆาตแค้นตัวของพี่ปาอยู่
ใช่ค่ะโดยที่พี่ไม่รู้เลย
คือผม คือผมมีความรู้สึกว่า คือ อ โอเคแหละ ขอโทษนะครับที่พูดคำนี้ คือพี่พี่มอก็เสียไปแล้วอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว แล้วพี่ทอเขาจะเอาอะไรจากพี่อีกล่ะ
ก็คือเขาคิดว่า ก็เพราะพี่ไงคะ ถ้าเกิดไม่มีพี่อะ คือเขาก็น่าจะสบายไปแล้วไงคะ
ถ้างั้นผมใช้คำว่าเขาอาฆาตแรงมากเลยครับ
แรงค่ะ แรงมาก ก็เลย ท ณ วันนั้นทวด ถึงพูดว่า "จะเอากันให้ถึงตายเลยเหรอ?" อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม คือเอาจริง ๆ นะ พี่อะโชคดีถึง สอง ครั้งด้วยกันพี่ปา นะครับ ผมไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าวันนั้นพี่ไปที่ร้าน
ใช่
ขอโทษที่พูดคำนี้ มันมีกลุ่มวัยรุ่นมารอ
เนี่ยพี่ขนลุกหมดเลยรู้ไหม
ถูกไหม
นึกถึงเรื่อง นึกถึงเรื่องนี้ทีไรแบบ พี่ก็ยังคิดเหมือนคุณนัทว่า พี่รอดมาได้ยังไง
ใช่มันฉิวเฉียดมากนะฮะพี่
ใช่ค่ะ
คือ วัยรุ่นพวกนั้นนะถูกคำสั่งมาว่าให้มาข่มขืนเจ้าของร้านนี้ แล้วเจ้าของร้านนั่นก็คือพี่ปา
ใช่ พี่ ใช่
แต่พี่ได้ยินในหูฟังว่าให้ไปที่บ้าน
อืม พี่ได้ยินว่าไปเจอกันที่บ้านเพื่อน
ถูกไหม อืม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 เอ่อมาถึงครั้งที่สอง
ซึ่งเวลามัน ใช่
ครั้งที่สองคือเราโดนทิ่มที่ขาที่หัวอีกจุดหนึ่งคือที่หัวใจ คือถ้าตามความเชื่อโดนที่หัวใจ ยังไงก็เสียแน่นอน
ไม่รอดค่ะไม่รอด
ไม่รอด แต่เดชะบุญ มีคนมาช่วยเอาไว้
ใช่ค่ะ
สองครั้งด้วยกัน
ใช่ค่ะ
คำถามคำถามเดียวเลยพี่ แล้วปัจจุบันเนี้ย พี่ทอเขาอยู่ไหนอะ
อา หลังจากนั้นนะคะ พี่เคยเจอเขาครั้งหนึ่ง
อืม
ที่เซเว่น แล้วพี่ก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลยอะค่ะ คือ ม พี่ก็ไม่รู้ว่าเขายังติดตามสืบสาวราวเรื่องอยู่ไหมว่า พี่ยังรอดอยู่หรือเปล่า หรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่ ณ วันนั้นที่พี่เจอเขาที่เซเว่นอะ เขามีอาการตะลึงอะนะคะ เพราะเขาอะยืนจ่ายตังค์อยู่ที่เคาน์เตอร์ แล้วพี่อะประตูเดินเปิดเข้ามาพอดี พอพี่เห็นปุ๊บ คือพี่ก็เดินไปตรงอื่นเลย แล้วเขาก็แบบหันมา คือหันแบบ อาการของคนตกใจอะค่ะ หันแบบหัน กะทันหันเลยอะ แล้วพี่ก็แบบเลือกที่จะแบบทำเป็นไม่เห็น
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
เพราะว่าพูดตรง ๆ เลยว่า หลังจากเหตุการณ์นั้น พี่เป็นอะไรที่กลัวมาก เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นการเจ็บที่ไม่มีแผล แล้วเจ็บโดยที่ว่ามันไม่มีสาเหตุอะค่ะ
อืม
ถ้าพี่เป็นคนที่ว่างมงายในด้านไสยศาสตร์นะ พี่จะไม่ไปหาหมอเด็ดขาดเลย แต่นี่พี่ยังชั่งใจว่า
ครับ
อ่า การที่เราอาเจียนออกมาเป็นเลือดเนี่ย มัน มันก็ต้องเป็นวัณโรคอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วพอหลังจากที่อาเจียนออกมาเป็นเลือดนะ จากเลือดสด ๆ พอวางรุ่งเช้าอะ เลือดในถุงนั้นน่ะกลายเป็นน้ำคร่ำ แล้วมีหนอนไต่เยอะแยะเลย
อื้อฮือ อืม ครับ อ้าว ถือว่าเราพ้นมาแล้วพี่ก็อย่า ผม ผม ผมขอใช้คำว่า เราก็ขอให้มันจบตรงนั้นไป ขอให้ ขอให้พี่ทอคนในเรื่องเนี่ย เขา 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 เขาเลิกในการกระทำแบบนั้นแล้วกันเนาะ แล้วก็ผมว่าพี่
ค่ะ
พี่ พี่ปาฟังจากเสียงที่พี่ปาเล่าพี่ปาเป็นคนมีจิตใจดีครับ นะฮะ เอ่อ ก็คงจะไม่ต้องไปอาฆาตแค้นกัน หรือว่าไม่ต้องไปตามแก้แค้นกันเนาะ
ใช่ คือเหมือนเพื่อนของพี่ปายังพูดเลยว่า คือถ้าในด้านหน้าตาของพี่ปากับหน้าตาของทอเนี่ย ทอเขาจะเป็นลักษณะ อ่า เป็นผู้หญิงที่ดูน่าสงสาร ดูหน่อมแน้ม ดูแบบ คืออ่อนโยนน่ะค่ะ แต่ในหน้าตาของพี่ปา เพื่อนยังบอกว่า พี่ปาเป็นหน้าตาที่แบบดุดัน อะไรประมาณเนี้ย หน้าตาแบบ
อืม
นางมารร้าย อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเขาอะหน้าตานางเอก แต่ไม่มีใครคิดเลยว่า แบบจิตใจเขาจะแบบทำได้ถึงขนาดเนี้ย
อืม บางทีการคนเราในยุคสมัยนี้ไม่สามารถดูแค่ภายนอกได้เนาะมันต้องดูกันข้างในนานๆแล้วกันนะครับพี่ปาวันนี้กราบขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียพี่มอยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้คำถามไหนถ้ารู้สึกไปไปไปสะกิดใจพี่ปาผมกราบขอโทษจริงๆนะผมขอโทษนะ
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เพราะในความตั้งใจของพี่ปา คือตั้งใจจะถ่ายทอดอยู่แล้ว จากที่แบบเราฟังเรื่องคนนู้นคนนี้มาเยอะ
ครับ อือฮึ
ก็เลยว่า อ่า เรื่องของเราอะ มันก็อาจจะแบบเป็นหนึ่งใน ในตรงจุดนั้น แล้วก็ดีใจนะคะที่ทีมงานได้ติดต่อเข้ามา เพราะว่ามันก็มีข้อ ข้อเตือนใจซ่อนอยู่ในเรื่องอะนะคะ
ครับ
ว่าคนเราอะบางครั้งเหมือน เหมือนเราให้ใจกับคนอื่นอะ เราก็อย่าคิดว่าเขาจะให้ใจกลับมากับเรา
อืม
เหมือนบางทีเราช่วยเหลือคนที่แบบ คือทำดีไม่ถูกที่อะค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นดาบสองคมที่จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวเราได้เหมือนกัน
ครับนะฮะขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากๆแล้วก็
ค่ะ
เล่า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 ดีมากเลยครับพี่ปาเอ่อยังไม่น่าเชื่อเลยว่ามาเล่าครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยด้วยเล่าดีครับเล่าดีครับ
ค่ะ ก็เลยพยายามเรียบเรียงเรื่องให้กะทัดรัด แล้วก็ได้ใจความที่สุด แต่ถ้าเอาเข้าจริง
ครับ
ๆ อะ คือมันจะยาวมาก
อืมอืมอืมเข้าใจเลยพี่นะฮะแล้วก็วันหลังถ้ามีประสบการณ์หรือว่าฟังใครเล่ามาก็เอามาถ่ายทอดได้นะ
มันไม่ประสบ ประสบการณ์พี่ล้วน ๆ เลยค่ะ ยัง ก็ยังมีภาค สอง อีกนะคะ เรื่องคุณไสยเนี่ย
เอาจริงเหรอ
จริงค่ะ แต่อันเนี้ยเป็น
ได้
เป็นภาคที่แบบ อ่า โดนผู้ชายทำนะคะ ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วรอบเนี้ย
ได้พี่ผมรอวันที่พี่พร้อมแล้วก็ผมรอฟังเรื่องของพี่ปานะ
ก็เอาเป็นว่าทีมงานพร้อมเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นกับพี่โดยตรง พี่ถึงได้แบบจำได้ค่ะ
ได้ ได้ครับพี่ปลาแล้วอยู่ที่สงขลาเปิดร้านอะไรไหมในโซเชียลในออนไลน์มีไหม
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เปิดร้านอะไรค่ะ
อ่า โอเคได้ครับพี่วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป